ดูสิละมันเขียนก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าวันนี้ฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บแบล็คเบอร์รี่ หลายแท้หลายวาจากงามเต็มเลยพุ่นน่ะ ดำดำหลายหลายของฟรีเด้อจ้าใครอยากได้มาเก็บเอาบ่มีผู้ใดแพงจ้ะพุ่นน่ะเห็นบ่นี่ไทยเบิ่งเด้นี่ โอ้ มันงามมันหลาย ของฟรีมีที่นี่จ้า อยากได้เท่าใดก็เก็บเอา บ่มีผู้ใดแพงดอก งาม เป็นคนบลหันผู้ไทยหัน
เห็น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 
<laughs> มือกล้องจำเป็นค่ะมือนี้ให้มือกล้องจำเป็นทายให้จักเห็นโตคนบ่เห็นบ่ยังว่า
ค่ะ มือกอกโซเท้า มือกอกบ้านนอก
ย่านย่านบ่เห็นโตคนก็เลยอั่นถามอยู่เรื่อยจ้ะ
เห็น
แต่ว่าแบล็คเบอร์รี่นี่น้ำเพิ่นหลายเด้อจ้ะน้ำเพิ่นจะหลายหลาย เก็บระวังที่สุด มันหลายจ้ะเก็บตลอด ปีหนึ่งปีหนึ่งเฝ้ามาเก็บจักหน่อยก็เบิดแล้วล่ะนี่นะ ขึ้นภูพุ่นเด้อจ้ะนี่มาเก็บบ่แม่นว่า <laughs> ได้เก็บง่ายๆเด้อจ้ะพลังความโขงขึ้นภูพุ่นน่ะ โอ้ มันจะสูง มันหลายอยู่มันหังอยู่สูง อึบ เอ้ยหล่นเอาไป เอาด้วย โอ้เออนี่เอาหล่นมือกับหล่น กระเป๋าอัน กระเพาะกระเป๋ากระเป๋าน้ำ เออ นี่ นี่ งามงามจ้ะตรงเนี้ย งามคักงามแน่พุ่นน่ะ ลายคักลายแน่เนาะสะอ่อนเนาะ นี่ อากาศร้อนแต่ว่าอัน มีลมหน่อยนึงจ้ะ ร้อนร้อนทางอันเอาเอาอะนะลมขันลมประมาณนี่เป็นลมตายขึ้นภูมาไกลไกลจ้ะ ขึ้นภูเมื่อยแฮง ปะสิย่างไปเก็บไปเรื่อยๆเนาะจ้ะมาไปเบิ่งน้ำกันว่าเขาสิได้ผลไม้อีหยังแน่เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เนาะ ปะมาไปกับฝรั่งฟังโขงเลยจ้า อืม น้ำเพิ่นหลายจ้ะต้องคอย เบิ่งลูกเพิ่นงามแท้งามว่า ช้ำคักเลยจ้ะ สุกเต็มเลย เออ น้ำจ้ะน้ำ ใส่ถุงมือก็บ่ได้เด้อใส่ถุงมือก็เกาะเกาะถุงมือขาดเบิด เราต้องคอยดึงเอาจ้ะ อืม ผู้ใดมาเฮ็ดขนมเนาะจ้ะเนาะ เก็บไปเฮ็ดขนมเฮ็ดยาอู้บ่เพิ่นว่า นี่ โอ้ หลายกินเนาะ อืมเงินผู้ใดมากินนี่ ทางเก็บ บ่มีผู้ใดว่าเด้อจะเก็บเอาโลดมันงามมันหลาย สุกเต็มเบิดแล้วจ้ะ เด้ สุกแล้วสุกแล้ว เลือกทางเลือกเอา เออเออเออน้ำเกาะกระเป๋า
เต็มเต็ม นี่
เดี๋ยวเอาไว้ให้แน่ เมื่อดำจังว่าเขาเอาไปเฮ็ดบอมบวดเด้มันสมน่ะ เออทำ ต้นหวานก็มีนี่
ปีที่แล้วเป็นยังเป็นพวงนะโอ้ย
แอมานี่
คนถ่ายบ่โอ้พวก
แอ ซื้อไปให้แน่ มีหมูขะขึ้นขามภูนั่นเด้ ขึ้นมาเก็บเทิงภูเด้อจ้ะฝรั่งฝั่งโขงขึ้นภูมื้อนี้ ผลไม้อยู่เทิงภูจ้ะหลายแท้หลายว่า น่ะ อะเอะ นี่จ้ะ เว้ากับหมูจ้ะ คุณน่ะ มันหลายจ้ะ เห็นอัน เห็นแสงตาเลย
โอ้ยตัวนี้เป็นพวง
เดี๋ยวเอาไว้นี่
เป็นพวงแต่มันบ่สูง
ว่า
หักหน้าหักหาง
มันหลายอยู่มันเก็บยากเนาะ
มันเป็นน้ำเก็บเนี่ย
เก็บยากแล้วมันก็ ต้องคอยนะใช้เวลา มากอันนี้น่ะ
มันจะเก็บเป็นง่ายๆเลย
เออแม่สิเก็บได้ง่ายๆ มือเก็บข้างเดียวข้างหนึงกับกล้องกระซับ มาเก็บเอารถจับบ่มีไผแพงดอก พุ่นน่ะ
นั่นเน้นว่าถ่ายพวง
พูดน่ะ ทายเลยเด้พวงนั้น อืมพุ่นน่ะแอะแอะมึงเบิ่งดูนี่พวงข้างบนนี่แอะป๊าดพุ่นน่ะ
ที่ลึก
พุ่นน่ะพิลึกกึกกือ ขอบคุณค่ะ